อ่าโอเคอันนี้สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาลองตัว Lufi เวอร์ชันใหม่นะครับเฟิร์มแวร์ หกจุดศูนย์สอง ในอ่า Toyota New Fortuner นะครับ เป็นดีเซล อ่าอันนี้ที่ผมทดสอบเบื้องต้นแล้วก็ ไม่มีค่าอะไรเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับ มี ไม่กี่ค่าเดี๋ยวผมผมเช็คให้ดูเลยว่ามัน สามารถแสดงค่าอะไรได้บ้าง บางทีลูกค้าลูก สนใจแต่ว่าไม่รู้ว่ามันแสดงอะไรได้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปทีละค่าเลย ค่อยดูไปนะครับ ครับ ซี วี ที เอฟ แสดงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เกียร์ ซี วี ที ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เป็น ซี วี ที เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่าอ่านได้หรือไม่นะครับ เป็นค่าทั่วไป อ่านี่ครับค่าเอ่อ Common Rail Pace นะครับ Intake Air Temperature อันนี้อ่า Boost Turbo นะครับ หน่วยเป็นปอนด์ครับ สามารถปรับได้ ก็ เรียกว่าใช้กับรุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีค่าอะไรเพิ่มขึ้นมามากมายเท่าไหร่นะครับ อันนี้มี Full Pace นะครับ ถ้าสังเกตได้ว่านี่ Lufi นี่คือจะตอบสนองเร็วมากนะครับ ไม่มีหน่วงเลย เดี๋ยวลองปรับให้ดูกับวัดรอบครับ ว่ามันไม่มีหน่วงจริงๆ นะครับ ดูนะครับ ไม่มีหน่วงเลยนะครับ เป๊ะเลย นะครับ ไม่มีหน่วงครับ ตอบสนองไวมาก ไม่มีไม่มีหน่วง ไม่มีดีเลย์นะครับ เอาเป็นว่าอ่ะวันนี้เราพอกันแค่นี้สำหรับ ในตัว Toyota New Fortuner นะครับ เดี๋ยวถ้าได้รุ่นอื่นมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวอย่างนี้ให้ดูทุกทุกรุ่นเลยจะดีกว่าจะได้ ชมไปเลยว่ารถแต่ละรุ่นสามารถอ่านค่าอะไรได้บ้างนะครับ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถทักมาในข้อความได้เลยนะครับผม สินค้ามีพร้อมส่งทันทีนะครับ อันนี้ครับหน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับ ปรับได้นะครับ เป็นปอนด์นะครับสำหรับดีเซล วัดบูทขึ้นแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม